อาแปะเล่าเรื่อง
หลวงปู่กิมธรรมสโม เดิมเกิดที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน บิดาของหลวงปู่ขิมชื่อว่านายเขม มีอาชีพเป็นช่างทอง ส่วนมารดาของหลวงปู่ขิมชื่อว่านางอุ่น มีอาชีพเย็บผ้า โดยรวม ครอบครัวของหลวงปู่ขิม จึงจัดได้ว่ามีฐานะปานกลาง ในวัยเด็ก มารดามักพาหลวงปู่ขิมไปสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหลวงปู่ขิมเองก็ไม่ขัดมารดาในการสวดมนต์ หากแต่กลับสวดมนต์หนักกว่ามารดาเสียอีก ซึ่งบทสวดมนต์ที่หลวงปู่ขิมชอบสวด เห็นจะหนีไม่พ้นบทสวดชินบัญชร และพาหุงมหากาฬนั่นเอง ในทุกครั้งที่หลวงปู่ขิมได้สวดมนต์ชินบัญชร ใจของท่านเกิดความสงบขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด ทั้งยังเกิดความปิติเป็นพันทวี จนทำให้เกิดอาการน้ำตาไหลได้โดยง่าย เมื่อหลวงปู่ขิมอายุได้ห้าปี นางอุ่น มารดาของหลวงปู่ขิม ก็ได้เริ่มมีอาการป่วยกระสอบกระแสะ แม้จะได้รับการดูแลจากนายเขมเป็นอย่างดีก็ตาม แต่ร่างกายของมารดาของหลวงปู่ขิมนั้น ก็เริ่มมีอาการทรงกับทรุดโทรมมากกว่าเดิม มารดาของหลวงปู่ขิมตระหนักได้ว่า ตนเองไม่อาจมีชีวิตรอด จึงคิดให้หลวงปู่ขิมไปบวช และในวันนั้น มารดาของหลวงปู่ขิมก็ได้สั่งเสียกับหลวงปู่ขิมว่า ขิมเอ้ย สัญญากับแม่ได้ไหมว่า เมื่อเจ้าได้บวชแล้ว เจ้าไม่ต้องสึกออกมานะ มารดาของหลวงปู่ขิมเอ่ยถามขณะไอออกมาอย่างหนัก ซึ่งหลวงปู่ขิมก็พยักหน้ารับอย่างไม่มีข้อโต้เถียง ทันทีที่หลวงปู่ขิมพยักหน้ารับ มารดาค่อยๆหลับตา หายใจอย่างช้าๆ แล้วค่อยจากไปอย่างสงบ หลังจากงานศพของมารดาหลวงปู่ขิมผ่านไปไม่นานนัก นายเขม บิดาของหลวงปู่ขิมก็ได้พาหลวงปู่ขิมไปฝากกับพระอาจารย์คณิง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระศรีทองบัวในตัวเมือง หลังจากฝากฝังหลวงปู่ขิมเสร็จ บิดาของหลวงปู่ขิมก็ได้ลากลับไปทันที หลวงปู่ขิม ได้บวชเป็นสามเณรอยู่ในตัวเมืองจังหวัดน่าน ในระหว่างบวชเป็นสามเณร หลวงปู่ขิม ก็ตั้งปณิธานในใจว่า ต่อจากนี้ไป จะเป็นเส้นทางของเรา เราเกิดมาเพื่อช่วยพระศาสนา จะขอบวชอยู่ใต้ร่มกาสาวพัก ไม่สึกอีกต่อไป ต่อมาไม่นานนัก หลวงปู่ขิม ก็ได้บวชพรรษาเป็นพระภิกษุ ในวัดศรีทองบัวนั่นเอง หลวงปู่ขิมชอบศึกษาพระธรรมคำสอน และแตกฉานในพระธรรมไตรปิฎกและวิทยาคมในเวลาต่อมา ในระหว่างการบวชพรรษาที่วัดศรีทองบัวนั้น ยังไม่ทำให้หลวงปู่ขิม ที่แสวงหาหน้าที่ช่วยงานพระพุทธศาสตร์ และความหลุดพ้นจากสังสารวัฏ แต่หลวงปู่ขิมก็ยังไม่ได้คำตอบที่ต้องการ หลวงปู่ขิมตัดสินใจกราบลาพระอาจารย์คณิง ไปธุดงค์ออกเดินทางจาริก แสวงหาความหลุดพ้น ในเส้นทางของตัวเองต่อไป หลวงปู่ขิมได้รอแรมมานาน ท่านออกเดินทางจากจังหวัดน่าน แล้วลัดลอดเข้าไปในป่าเขาลำเนาไพร เสียงของสัตว์ตัวน้อยใหญ่อย่างกระรอกกระต่ายป่า หรือนก ได้ขับขานราวกับบ่งบอกว่า นี่คือการมาของเนื้อนาบุญแห่งโลกใบนี้ หลวงปู่ขิมได้เดินธุดงค์ไปเรื่อยๆจึงมองหาที่ปักกลด หลวงปู่ขิมเห็นบริเวณเชิงเขามีที่ราบโล่งเตียน หากแต่มีใบไม้เขียวขจี เท้าสองข้างของหลวงปู่ขิมสาวเท้าขึ้นไปยังเชิงเขา ด้านหลังของเชิงเขา มีลำธารและน้ำตกอยู่ไม่ไกลนัก หลวงปู่ขิมจึงนำกลดลงมาปักลง ขณะที่ปักกลด สายตาของหลวงปู่ขิมก็พันเหลือบมองไปยังพุ่มไม้กอใหญ่ หากแต่หลวงปู่ขิม ก็ไม่ได้นำพามาใส่ใจมากนัก ท่านยังคงปักกลดจนเสร็จ ภายหลังจากการปักกลดเสร็จแล้ว หลวงปู่ขิม ก็เข้ามานั่งในกลดตามวัดปกติของท่าน แล้วจึงหลับตาลงเพื่อบำเพ็ญภาวนาในทันที ในขณะหลวงปู่ขิมกำลังนั่งสมาธิอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเริงล่าของสตรีหลายคนอยู่ใกล้ๆบริเวณที่ปักกลด เช่นเดียวกันกับกลิ่นฉุนแปลกๆหากแต่ฟุ้งกำจรมายังบริเวณที่หลวงปู่ขิมปักกลด เป็นสายลมเย็นหนาวสะท้านเข้าไปถึงกระดูก ไม่อาจทำให้หลวงปู่ขิมนั่งนิ่งอยู่ได้ ฉับพลันหลวงปู่ขิมจึงได้ลืมตาขึ้นมา เสียงหัวเราะของสตรีที่ได้ยินอยู่นั้น ก็หายตามไปด้วย เมื่อหลวงปู่ขิมลืมตาขึ้นมาก็อดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ว่า ไฉนมีเสียงสตรีหัวเราะเริงร่าอยู่ในป่าดงดิบเช่นนี้ คงไม่ใช่เสียงมนุษย์เป็นแน่แท้ หรือนี่อาจจะเป็นเสียงของอมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในป่าดงดิบอาถรรพ์แห่งนี้เป็นแน่ แค่หลวงปู่ขิมคิดเพียงเท่านั้น ก็พลันเห็นเงาดำลอยคลุ้งออกมาจากพุ่มไม้ใหญ่ มันตรงเข้ามายืนห่างหลวงปู่ขิมเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของหลวงปู่ขิมเป็นภาพของสตรีคนหนึ่ง ใบหน้าของสตรีนั้นแต่งแต้มไปด้วยสีสันอันฉูดฉาด บนศีรษะของสตรีปริศนา ประดับด้วยรัดเกล้าและเครื่องศิริยาภรณ์สวยสะดุดตา สตรีนางนั้นมีใบหน้าสวยคม หากแต่แววตาของสตรีอมนุษย์ ฉายรอยวาวโรจน์ราวกับโกรธแค้นหลวงปู่ขิมมาแต่ชาติปางไหน หลวงปู่ขิม หลับตาลงนั่งสมาธิต่ออย่างไม่สนใจสตรีอมนุษย์ตรงหน้า ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่สตรีอมนุษย์อาคันตุกะที่มาเยือนอย่างโกรธของหลวงปู่ขิม เสียงกลั้วหัวเราะของสตรีตรงหน้าที่ดังขึ้น ใกล้กลดของหลวงปู่ขิมที่ปักไว้ หลวงปู่ขิมพยายามสงบสติอารมณ์ของตนเองไว้ เพื่อไม่ให้สติตนเองกระเจิดกระเจิงไปมากกว่านี้ อาตมาก็อยู่ของอาตมา โยมก็อยู่ส่วนโยม หลวงปู่ขิมกล่าวกับสตรีคนนั้นอย่างไม่นำพามาใส่ใจมากนัก ทว่าเสียงหัวเราะของสตรีคนนั้นยังไม่จางหายไป กลับตรงกันข้าม สตรีคนนั้นกลับพุ่งมาหาหลวงปู่ขิมจนเกือบประชิดกลดอย่างรวดเร็ว หลวงปู่ขิมสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อพลันเห็นดวงตาแดงกล่ำของผีสางร้ายตัวนั้น ที่พยายามเข้ามาหมายจะกินเนื้อของหลวงปู่ท่าน เล็บสีดำของหญิงสาวคนนั้นยาวและแหลมคมมาก หากหลวงปู่ขิมหยั่งญาณดู หลวงปู่ขิมมั่นใจว่า ผีสางร้ายตนนี้จะต้องเป็นผีปอบอย่างแน่นอน หลวงปู่ขิมเคยรู้มาก่อนว่า ผีปอบคือผู้แก่กล้าวิชาอาคม ที่ทำผิดต่อครู ผิดต่อครูผี ครูเบื้องบน ครูหมอ ครูยา และผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นครูทุกคน ผู้หญิงตรงหน้าของหลวงปู่ขิม เป็นนางพญาปอบผีฟ้า ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ปกครองผีปอบทั้งหมด หลวงปู่ขิมเห็นว่า ผู้หญิงตรงหน้านอกจากทำผิดกับครูแล้ว ยังทำผิดเบญจศีลห้าข้อ เมื่อตายไปแล้ว ดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ จึงทำให้เกิดมาเป็นปอบ หรือนางพญาปอบผีฟ้านั่นเอง นางพญาผีปอบตัวร้าย ค่อยๆย่างสามขุมเข้ามาใกล้กลดของหลวงปู่ขิม หลวงปู่ขิม เรียกสติกลับมานั่งสวดมนต์บทป้องกันวิญญาณร้าย ขายมงกุฎพระพุทธเจ้า ที่มีอานิสงส์ดีนักแล กันผีกันสาง แขวคลาดคงกระพัน ในทางกลับกัน วิญญาณของนางพญาปอบผีฟ้า ค่อยๆย่างสามขุม เข้าไปหาหลวงปู่ขิมอย่างไม่เกรงกลัว ทันทีที่มือยาวของผีร้ายเข้ามาในกลดของหลวงปู่ขิมหมายจะจับหลวงปู่ขิมกินนั้น ก็พลันเกิดแสงจากอำนาจพุทธคุณของหลวงปู่ขิม แสงสีทองสาดเข้าไปยังข้อมือของนางพญาปอบผีฟ้าทันที ไอสีทองพลันเปลี่ยนเป็นความร้อนระอุ ปวดแสบปวดร้อน ทำให้ผีร้ายไม่สามารถมาสัมผัสยังกลดที่ปักไว้ของหลวงปู่ขิมได้ ทันทีที่แสงสีทองสว่างวาบไปที่ข้อมือของนางพญาผีปอบนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังลั่นป่าดงดิบ หลวงปู่ขิมได้นั่งแต่สวดมนต์ในกลดต่อไป ยอมแล้วอย่าทำอะไรข้าเลย ข้าแต่พระคุณเจ้า ข้ายอมแล้ว นางพญาปอบผีฟ้า เอ่ยด้วยความเจ็บปวด อาการละล่ำละลักอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินดังนั้น หลวงปู่ขิมหยุดบริกรรมคาถาลง พลางเหลือบมองใบหน้าที่มีดวงตาแดงกล่ำของหญิงสาวผู้นั้น แล้วเอ่ยออกมาว่า เวร ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร วิชาอาคมที่โยมมี มันได้กลับมาทำร้ายโยมเอง เลิกก่อกรรมทำเข็ญนะโยม มันบาป หลวงปู่ขิมบอกกับนางพญาผีปอบตนนั้นพร้อมทั้งยังแผ่เมตตาจิต ให้กับนางด้วย ข้าทราบแล้วเจ้าค่ะ โปรดเมตตาข้าด้วย ถ้าเกิดมาชาติหน้า ขอให้เกิดมาไม่มีวิชาอาคม และมีศีลมีธรรม ชดใช้เวรและกรรม และสะสมบุญในชาติหน้าและภพภูมิต่อไปด้วยเถิด ผีสาวตนนั้นได้บอกกล่าวกับหลวงปู่ขิม ก่อนที่จะหายลับไปในทันที หลังจากผีสาวได้หายลับไปแล้ว หลวงปู่ขิมก็นั่งสมาธิ อุทิศส่วนกุศลและผลบุญไปให้ผีปอบตนนั้น หลวงปู่ขิมได้แต่หวังว่า สักวันผีร้ายตนนั้นจะหลุดพ้นบ่วงกรรมของตนเอง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ